สวัสดีผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็น คลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของ Isuzu D-Max นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อ ประมาณปี 2020 นะครับเป็นล้อสีรมดำหน้าเงาล้อตัวนี้จะมีล้อพี่น้องอยู่ทั้งหมด3แบบนะครับคือสีดำล้วนที่เป็น X Series นะครับก็จะมีหน้าเงาแล้วก็จะเป็นล้อสีบรอนซ์ นะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเปลี่ยนจากล้อสีบรอนซ์เป็น X Series กับตัวนี้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับอยากได้แนว VIP เงาเงาวับวับก็มาใส่ตัวนี้ ถ้าอยากได้ดำๆดุๆนะครับก็ไป X Series นะครับเรามีหมดทุกตัวสนใจแบบไหนสอบถาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้นะครับวิธีดู นะครับตัวนี้เป็นล้อ Isuzu แท้ เห็นไหมครับเขียน Isuzu TFR นะครับเป็นล้อขอบ18กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับ offset อยู่ที่33นะครับ offset อยู่ที่33นะครับ ล้อตัวนี้สวยงาม นะครับเป็นสเปค6รู139.7นะครับใส่ได้กับรถ Isuzu ทุกคันนะครับสนใจสอบถามมาได้ยกชุดราคาไม่แพง นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับกับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ